เขาก็คนเราก็คนย่อนย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับ เฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ วันนี้เป็นอีกวันครับ ที่ฝนตกนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้าครับว่าลูกชายมา ลูกชายมานะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเจ้าของอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นะครับ นี่ก็พาดูบรรยากาศนะครับ เช้าๆนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนกำลังตกครับ ไก่ก็ อาจจะหลบฝนนะครับ นี่ครับ คือบรรยากาศดีมากครับนี่ครับ จะเป็นบริเวณ
อยู่ในนั้นด้วย
คอกหนึ่งนะครับ คอกหนึ่งนะครับ จะเป็นอนุบาลไก่เล็กนะครับ
แล้วก็กำลังออกไข่
ส่วนด้านซ้ายนะครับ ที่เห็นแผ่นสีเขียวๆนะครับ ก็คือจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็มีอยู่ประมาณแม่พันธุ์100 กว่าตัวนะครับ พ่อพันธุ์ก็ เกือบ20 ตัวนะครับ10
เก่งมาก
กว่าตัวนะครับเนาะครับ นี่ครับก็คือคอกที่หนึ่งสำหรับอนุบาลไก่เล็กนะครับ พาดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ ฝนตกอากาศดีมากครับผมครับ ก็ให้อาหารไก่เรียบร้อยนะครับเช้าแล้วนะครับ
ตอนนั้นถ่ายคลิปไปแล้วก็ตอนนี้ก็มาอีก
ครับผมครับ อันนี้จะเป็นคอกที่สองนะครับ เป็นไก่ขุนครับคอกสองไก่ขุน
พี่หอย
อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งคอกสองไก่ขุนนะครับนะ ไก่ขุนครับ คอกนี้ก็ นะครับ ไก่ขุนนะครับ ก็อยู่ด้านในนะครับ ฝนตกไก่ก็เข้าไปหลบฝนนะครับ
ห้าหอยอ่ะ
มีต้นมะขามนะครับนี่
มีหอยด้วย
ครับผมครับ ก็จะเป็นคอกสามนะครับคอกสามก็ไก่ ขุนเหมือนกันนะครับคอกสามไก่ขุนนะครับ สามไก่ขุนนะครับ เหมือนกันครับ เราแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับ อย่างดีนะครับสะอาดซ่าน นะครับอันนี้คอกสี่ครับ คอกสี่นี่ก็ไก่ขุนครับอยู่นี่ประมาณเกือบ300ตัวครับนะครับ ก็ คิดว่าอีกนะครับ เดือนหนึ่งก็คงจะเอาออกได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกนะครับเนาะครับรอขุนให้โตกว่านี้สักนิดนะครับคอกสี่ครับนะครับ คอกสี่ครับไก่ขุนครับ ก็มีบางส่วนเข้าไปหลบฝนนะครับ
ทั้งตัวก็อยากเล่นน้ำ
ครับ นี่คือความสวยงามความสมบูรณ์ของเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนนะครับ นอกจากไก่บ้านนะครับ เราก็มีนะครับมะขามนะครับ
มีกบด้วย
มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับโอ้มีกบด้วยแล้วครับน้องเฮงอ๋อหันหน้ามาหน่อยครับน้องเฮงเจ้าของฟาร์ม
สะอาดมากเลยครับ
นี่ครับ มีบ่อกบด้วยนะครับ เราทำบ่อกบนะครับ ผสมผสานนะครับบ่อกบนะครับสองบ่อนะครับ มีสองบ่อครับเนี่ย
ทำไมมัน สวย
กบประมาณนะครับ
400 ตัว
5,000 ตัวนะครับ
อือหือ
ถอยดิลูก
เยอะเกิน
เดี๋ยวพาดูกบนะครับเพิ่ง เขาเรียกอะไรครับบ้านเฮาเอิ้นเสียหญ้าครับเนาะเพิ่งเสียหญ้า เพิ่งเสียหญ้าครับเนี่ยเสียหญ้านะครับเมื่อวานนี่ครับเลี้ยวเมื่อวานครับสองบ่อครับ นะครับ ดูธรรมชาติครับดูกบครับนะครับ 5,000 ตัวครับนะกินอาหารนะครับดู
อุ้ย กลัว
นะครับ เราทำ ผสมผสานนะครับ ไม่ทำในไก่อย่างเดียวครับ ดูครับ กบ1 เดือนครับ ดูกบ1 เดือน นะครับกบ1 เดือน ราคาขายนะครับ ตามหมู่บ้านหรือท้องตลาดก็
100 บาท
กิโลละ100 บาทนะครับ ขายในหมู่บ้านนะครับ ถ้าส่งตลาดก็อีกราคาหนึ่งครับ
หมูปิ้ง
แต่ว่าเราขายแค่นี้พอนะครับเนาะ
กาฟิว
นะครับ ดูหมดชุดนี้ผมก็จะลงอีกสัก10,000
ยา
ตัวครับนะครับครับ ตลาดกบก็ดีนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะขามครับ มีร่มนี่ก็เป็นแทงน้ำนะครับ แทงน้ำทำขึ้นมา
ทำไมพ่อชอบ
นะครับ
เลี้ยงสัตว์เพราะว่าพ่อรักสัตว์นี่แหละ
ครับผมครับ นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น มะนาวนะครับมะนาวนะครับ จะพาดูมะนาวนะครับนี่บอกกบ เดินดีลูกเดินดีดิ
ไกลอยู่นิดนึงบอกมะนาว
นี่ครับดูกบครับดูกบเน้นธรรมชาตินะครับ
อุ้ยมันกระโดด
เน้นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ
ใครออกก่อนคนนั้นชนะ
นะครับ
ห
ออกไปลูก
มาก็พอหมา
ดูกบครับดูกบ ดูกบครับ บ่อกบของเฮงเฮงฟาร์มนะครับ ดูครับดูนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ คนมาซื้อทุกวันครับโลละ100 บาทนะครับ ซื้อทุกวันนะครับ นี่ครับเฮงเฮงฟาร์มนะครับ
วิ่งวนวิ่งวน แปะไล่แปะแปะไล่แปะ
นะครับ นอกจากมีกบแล้วครับนี่ครับก็มี
มีบ่อมะนาวมีหลายบ่อเลย
ครับมีบ่อมะนาวนะครับบ่อมะนาวลงทั้งหมดก็
นาข้าว
200บ่อนะครับ
แล้วก็มี
มีอะไรบ้างครับน้อง
หลายผัก มีผัก
มีนาข้าวมีผัก
มีมะนาวมีข้าว
เลอ
มีไก่ และมีกบหลายอย่างเลย
มีข้าวโพดด้วยเนาะ
ครับ
เราปลูกข้าวโพดด้วยมีหญ้าหวานด้วย
ครับ
นะครับปลูกหญ้าหวานด้วยนะครับหญ้าหวานไว้ให้ไก่นะครับ
ต้นมะขามก็มี
มะขามก็มีครับเนี่ยครับ
แต่อย่าเพิ่งเด็ด
นี่ครับคือความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนนะครับเนาะ
เปรี้ยว
นะครับเพิ่งทำได้3 เดือนนะครับ
กระซิว
ทำเมื่อเดือนมิถุนาครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาครับเนี่ย ครับดูครับหญ้าหวานครับแปลงนี้ครับดูครับ จะเป็นหญ้าหวานสลับกันนะครับกับมะนาว
พ่อจะ เอาไปปั่นให้ ไก่กินเพราะว่ามันมีค่ะ
กับมะขามมันก็จะเป็นข้าวโพดนะครับมีชะอมมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีนาข้าวนะครับเนาะ ครับยังไงใครสนใจนะครับ ทักแชททักไลน์มาได้นะครับเนาะจะเข้ามาดูศึกษาเรียนรู้นะครับหรือสนใจเรื่องไก่ครับเราก็มีการ ซื้อขายไก่นะครับทั้งซื้อทั้งขายนะครับนะครับยังไงก็ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนนะครับนะครับฝากด้วยครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ